ไป จัดโอเอ็ดชนกูทำไม กูโอ้โห กูไปทำอะไรให้
Burn faster.
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม Mr. Glass นะครับ วันนี้มาแต่ง Lamborghini Huracan นะครับผมอ๋อลืมบอก เราอยู่กันในเกม Need for Speed Heat นะครับผม เพราะว่าเราไม่มีเกมที่จะเล่นเลยนะครับ มาแต่งกันเลยนะครับผม แล้วก็วันนี้ part ผมจะใช้เป็น Mansory นะฮะ ไปดูนะครับผม เพราะว่าชอบ part นี้นะฮะ มันสวยนะฮะ <coughs> มันก็แล้วแต่คนชอบนะฮะ เพราะว่า ผมนี่บ้า Mansory กับ Liberty Walk นะฮะ แต่ว่า Liberty Walk นี่ผมจะชอบเป็นของ Aventador นะครับ กระจกแต่งดีไหม ไม่หรอกเนาะ แล้วก็เสียงจะแปลกๆหน่อยนะครับ ไมค์พัง <laughs> อันนี้นะฮะ เป็นคาร์บอนนะฮะ สวยดีเหมือนกัน นี่มีแปะ Mansory ข้างหลัง สวยๆด้วย โอเค ใส่ไปนะครับ ตังเหลือเยอะ โอเค ต่อไป สปอยเลอร์ ใช้เป็นอันนี้ก็ได้นะครับ สวยนะฮะ อันเล็กๆ น่ารักน่ารักก็แม็ก ผมเปลี่ยนท่อด้วยดีกว่า ท่อ Mansory ส่วนแม็กนี่ผมจะเลือกมากหน่อยนะฮะ ดูนะครับ เลือกอันนี้ก็ได้เนาะ สีดำ อันนี้ผมเล่นจบ เกือบจบแล้วแหละ มันเหลือในเรื่องออฟโรด ซึ่ง ผมไม่ชอบเนี้ย ก็เลยไม่เล่น เฮ้ย เมื่อกี้เราลืมไฟหน้าใช่ไหม ไฟหน้าเราต้องเป็นสีเหลืองสิ ถึงจะสวย แล้วก็ลายเนี่ยผมได้โหลดเอาไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ย นี่นะครับ สีแดง แรงสีเทา โอเค ส่วนพวก ของแต่งพวกนี้นะครับ ผมได้ใส่ไปเรียบร้อยแล้ว เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ แล้วก็เรื่อง Air Suspension ก็ใส่ไปแล้วนะครับ ผมมี Air Suspension นี่เยอะมากนะครับ 13 อัน ไม่รู้มีไว้ทำไม มาจูนท่อกัน นี่เลย เอาไฟเยอะๆ ไฟเยอะๆไว้ก่อนนะครับ เซฟไป โอเค เดี๋ยวเราไปแข่งสักหนึ่งแมตช์นะครับ Lamborghini Aventador ไม่ใช่ Prime <laughs> Lamborghini Huracan นะครับ ผมมี Huracan Performante ด้วยนะ แต่ว่าคันนั้นนี่แต่งได้น้อยมาก ไม่มี part อะไรให้นะครับ มี2อย่างคือเอาลายออกกับ เปลี่ยนล้อนะครับ ซึ่งก็เลยไม่เอามาทำแต่แรงมากนะครับคันนั้น โอเค เดี๋ยว เข้าช่วงขับรถนะครับ ขับกากอย่าว่ากันนะครับผม <laughs> ผมเล่นพวกเกมรถไม่ค่อยเก่งหรือเปล่า แหมมีอวยตัวเองด้วยเป็นไงล่ะ โอเคครับผมขอเข้าช่วงขับรถนะครับ
I know that we would never work. I know there's something wrong. I think I have to let you go. Should be easy, but it's not. 'Cause the problem is I love you. What to do? I count to three next to me. I love you. What to do now? Do now. Only problem is I love you. What to do? You got me bound and the world spinning round. I love you. What to do now? I want you. I want you.
โอเค มาถึงละ เริ่มกันเลย Lamborghini Huracan Part Mansory ไปเลยนะครับ ไม่รีรอ ไป แล้วโอ้เอ็ดชนกูทำไม กูโอ้โห กูไปทำอะไรให้ ไม่เป็นไรนะ เรามีประสบการณ์เดอะคูลเพราะฉะนั้นลัดไปเลย ลัดไปก็เท่านั้นแหละแซงแม่งไม่ได้ <laughs> โอ้โห ชนกูขนาดนี้ กูไปฆ่าพ่อมึงเหรอ ไม่เป็นไร แข่งตั้ง3รอบนะครับ เพราะฉะนั้นเรามีสิทธิ์แซงคืนได้เมื่อไหร่ก็ได้นะครับ เราขับชิวๆ ไม่รีบ ไม่รีบ รีบไปก่อนเลย ฟาง ชนคืน ชนคืน เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ ไอสัตว์ <laughs> หลุดอีกแล้วครับผม หลุดอีกแล้ว โอ้เชิด ชนเก่งจังวะ ไปครับผม อันนี้เราอยู่ที่4นะครับ เดี๋ยวเราอยู่ที่4นะครับผม โอเค โอเค แจม ข้างหน้านี่อะไรพอช โอเค มันได้ละ ไม่รีบนะฮะ <laughs> ไม่รีบหานะ นี่ไงไม่รีบ <coughs> อ้อยทะเลติดคอ ใครอยากดูรีวิวคอมก็เม้นมานะฮะ อยากทำคลิปแต่ไม่รู้จะทำคลิปอะไร ไอ้เหี้ย ช่วงนี้จะเปิดเทอมกันแล้วนะครับผม ใครได้เลขคู่เลขคี่ ใครโดนแย่งเพื่อนก็ คอมเมนต์กันได้นะครับผม สำหรับผมนี่โดนแยกเพื่อนไปคนเดียวนะครับ แล้วเพื่อนมันก็อยู่คนเดียวนะครับในห้อง ก็ไม่เป็นไรนะครับ ภาวนาขอให้มันหมดไปไวๆนะครับ มาตรการนี้ ใครที่ออกจากบ้านก็อย่าลืมใส่แมสนะครับผม โอเค แล้วทำไมเราไม่ไปแข่งกลางคืน เออวะ กลางคืนมัน สนามรู้สึกว่ามันจะสนุกกว่านี้นะ กลางวันมันเอาไว้เก็บแต่ตังค์ ไม่เป็นไร เก็บตังค์นี่แหละ เพื่อทำคลิปหน้าด้วย คลิปหน้าใครอยากเห็นคลิปรถคันแรกที่ผม เอามาเล่นไหม ผมทำ part Rocket Bunny ไว้ แต่ว่าเดี๋ยวถอดแล้วใส่ ให้ใหม่ แล้วก็ทำเครื่องให้เป็น 400 บวกนะฮะ มีใครอยากเห็นไหม มีใครอยากเห็นเม้นต์มานะครับผม เช็ด ขอโปรโมท เพจตัวเองตรงนี้ได้ไหม มี2เพจนะครับ บังแว่นขายผักกับ รูปถ่ายไปบังแว่นนะครับผม อย่าลืมเข้าไปติดตามกันด้วยนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไลฟ์ละ แล้วก็ลิงก์เฟซจะอยู่ใต้คลิปนะฮะ อย่าลืมนะครับผม ไปติดตามกันด้วย <laughs> อะไร โปรโมทอย่างนี้เลยเหรอ อาจจะจบแล้วเหรอ ไม่ไหวแล้วเนี่ย อยากหาเพื่อนเล่นนะครับ ใครที่เล่นเกมนี้อยู่แล้ว เล่นจบแล้วหรือเบื่อไม่รู้จะเล่นอะไรก็ มาแชร์กันได้นะ คือแบบมาแชร์การเล่นอะไรเงี้ย เพราะว่าผมเล่นคนเดียวก็เบื่อเหมือนกัน ไม่มีใครเล่นเป็นเพื่อนเลย อยากเล่นออนไลน์แต่ว่า นะ ไม่มีเพื่อน โอเคครับผม คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์เพจผมนะครับ 2เพจเลย เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ โอเคครับผม บ๊ายบาย แล้วเจอกัน